นาทีเผชิญหน้าเดือดค่ะทหารเขมรห้าว ขวางทหารไทยล้อมรั้ว ขู่หนักไม่รื้อเดี๋ยวรื้อเอง หลังจากที่ทหารพรานไทยค่ะได้มีการล้อมรั้วบริเวณชายแดนหลายจุดล่าสุดมีคลิปหลุดออกมาที่อ้างเป็นการเผชิญหน้าระหว่างทหารไทยและทหารเขมรที่มีการสั่งห้ามทหารไทยหยุดล้อมรั้วขู่ลั่นค่ะถ้าไม่รื้อเขมรจะรื้อเองหลังจากทหารไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ช่องอานม้าซึ่งอยู่ในอธิปไตยไทยได้จนถึงอนุสาวรีย์ตาอมและกองทัพไทยก็เริ่มปฏิบัติการเชิงรุกด้วยการล้อมลวดหนามและปรับพื้นที่สร้างถนนทันทีทำให้ฝ่ายกัมพูชานั้นเรียกร้องนานาชาติประณามโดยปรากฏคลิปที่ถ่ายด้วยชาวกัมพูชาที่อยู่บริเวณช่องอานม้าในคลิปค่ะเราจะได้ยินเสียงทหารกัมพูชาตะโกนต่อว่าทหารไทยที่กำลังล้อมรั้วลวดหนามและใช้เครื่องจักรปรับพื้นที่ซึ่งทหารกัมพูชาพูดประมาณว่าพวกคุณกำลังรุกล้ำชายแดนเราแต่ทหารตอบกลับว่าผมมาทำถนนบนแผ่นดินผมไม่ได้หรอตรงนี้มันแผ่นดินไทย ขณะที่ทหารกัมพูชาค่ะพยายามจะตะโกนห้ามคุณทำแบบนี้ไม่ได้พอแล้วพอแล้วนอกจากนั้นทหารกัมพูชายังโพสต์คลิปทหารช่างของไทยกำลังขับรถแทรกเตอร์ปรับหน้าดินบริเวณแนวชายแดนที่ยึดคืนมาได้หลังจากเกิดการปะทะค่ะโดยใส่แคปชั่นว่าทหารไทยเริ่มก้าวร้าวอย่างต่อเนื่องไม่คำนึงถึงกฎหมายระหว่างประเทศละเมิดอธิปไตยกัมพูชาเข้ามาล้อมลวดหนามใช้เครื่องจักรปรับพื้นที่บริเวณช่องอานม้าที่จังหวัดพระวิหารขอให้ประชาคมระหว่างประเทศออกมาประณามทหารไทยกัมพูชาของเราต้องการสันติภาพไม่ต้องการสงครามหลังจากทหารกัมพูชาค่ะโพสต์2คลิปนี้ลงโซเชียลสื่อกัมพูชาก็นำไปรายงานต่อไม่กี่ชั่วโมงต่อมาพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็ออกมาแถลงข่าวทันทีเรียกร้องให้ไทยรื้อถอนลวดหนามและเครื่องจักรหนักออกจากพื้นที่ของช่องอานม้าเพราะพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในดินแดนของกัมพูชาค่ะล่าสุดสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาแชร์เฟซบุ๊กของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาที่ออกแถลงการกล่าวหาฝ่ายไทยว่าละเมิดอธิปไตยกัมพูชานำเครื่องจักรใหญ่เข้ามาปรับพื้นที่ทำถนนทำบังเกอร์แถลงการดังกล่าวระบุว่ากองทัพกัมพูชาได้ติดต่อกับกองทัพไทยเพื่อขอรื้อถอนลวดหนามและเคลื่อนย้ายเครื่องจักรออกจากดินแดนกัมพูชาโดยทันทีแต่จนถึงขณะนี้ค่ะยังไม่มีการดำเนินการใดๆขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ออกมาสวนกลับทันทีโดยย้ำว่าช่องอานม้าอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทยแต่ที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาเนี่ยรุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยเราได้ยื่นหนังสือประท้วงในทุกระดับมาแล้วหลายครั้งแต่ทางกัมพูชาค่ะไม่ได้ดำเนินการแก้ไขใดๆผลการปฏิบัติทางการทหารครั้งนี้ฝ่ายไทยสามารถยึดและควบคุมพื้นที่ได้โดยสมบูรณ์จึงได้ดำเนินการเสริมสร้างความมั่นคงและจัดระเบียบพื้นที่ใหม่เพื่อขจัดอันตรายจากทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาอาจลักลอบวางไว้ และยังตกค้างอยู่ในบริเวณดังกล่าว ทั้งนี้ค่ะเพื่อให้สามารถวางกำลังควบคุมพื้นที่และปกป้องอธิปไตยของไทยได้อย่างมั่นคงตามแนวเส้นปฏิบัติการของฝ่ายไทย ล่าสุดทางเพจท่านเปาได้โพสต์คลิปพร้อมระบุว่าทหารเขมรเจรจาให้ทหารไทยหยุดสร้างรั้วลวดหนามและรื้อลวดหนามนั้นออกไป หากทหารไทยไม่ทำทหารเขมรจะเข้ารื้อเอง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
សូមឲ្យបងផ្អាកធ្វើសកម្មភាព
បាទ
ហើយទៀតបងបានបទបញ្ជាថ្មីមួយនៅរឿងរបស់លោក
No.
ហើយបទបញ្ជារបស់មេរបស់ខ្ញុំទៅថាសូមឲ្យតែរើសូមឲ្យតែដកឥឡូវយើងគិត
ខ្ញុំនឹងប្រាប់គេទៅ
ហើយ ជៀសវាងកុំ ឲ្យយើងវាមាន បញ្ហា សូមឲ្យដកទៅនៅកន្លែងទៅនោះ
ទៅ ទាក់ទង ទៅ ខាងលើទៀត យើងទាក់ទងទៅយើងគឺគេបាទ
ព្រោះទឹកដីនេះគឺជាដីនេះគឺជាដីរបស់ខ្ញុំមែនសូមឲ្យយល់ចិត្តទៅចុះទឹកដីនេះទឹកដី របស់ខ្ញុំ មែនដល់បងប្អូនមកឈ្លានពានមកនៅចាខ្ញុំទៅ ពិបាក
Yeah. ជឿ នេះនៅ កិន
នោះរបស់ ខ្មែរ
តែនេះនៅ តែនេះជាការខ្ញុំនេះគិតបញ្ជាទូដែរខ្ញុំក៏เป็นទើម៉េចបានបងអានេះកិនបងខ្ញុំជឿតែកិនបងមានយ៉ាង
ហើយគាត់
គួរតែយល់ចិត្ត
ខ្ញុំ យល់
ពេល ដែលខ្ញុំ មកនេះ ពេលដែល ខ្ញុំមកនេះគាត់ខ្លាចខ្ញុំកុហកគាត់អត់បានមកជួបបងប្អូនទៀត
តែ ខ្ញុំ ស្ដាប់នេះ បាទ
នេះខ្ញុំសូមនិយាយឲ្យខ្លាំងខ្លាំង
បាទនិយាយខ្លាំង
ថាទឹកដីនេះជាទឹកដីរបស់ខ្ញុំហើយសូមបងប្អូនថយទៅនៅកន្លែងបងប្អូនចោះ
បាទ
សូមឲ្យវាមានបញ្ហាហើយនោះបងនោះនេះលើចេញផង
បាទ
បើមិនរើកម្លាំងពួកខ្ញុំរើ
បើមិនរើទេកន្លងពួកខ្ញុំនឹងមករុះរើ
ខ្ញុំទាក់ទងឲ្យ
បង ជួយឲ្យលឿនតែណា
ទៅ បាទប្រាប់គិត ម្ដងទៀត
សូមឲ្យ វាក្តៅទាំងសាខា
បាទបាទបាទ
សល់ប្រាប់គាត់ផងអាមុខនោះយកម៉ាស៊ីនមកអាចចូលទៀត
មាននៅទៀត
អាពុំអាពីងងងងងងហើយយកពីកាត់ឈើកាត់ឈើ
ម៉ាស៊ីនកាត់ឈើ
នោះហើយ
យ៉ាប់ដល់ហើយនេះនឹងធ្វើម៉េចដល់ពេលចេះ
បន្ត្រាបន្ត្រា
ខាងមុខ
ខាងមុខលបងលួសមកនោះពីលបង លួសមកនោះ
មកខាងនេះ មកខាងនេះ បងលោក
នេះ អូឆ្លងមួយនេះ
នោះ
បាទឆ្លងមក ត្បូង
កាត់ ដើមឈើទេ
កាត់ដើមឈើប្រាប់ព្រឹកមិញហើយប្រាប់នេះពួកគាត់ព្រឹកមិញហើយថាឲ្យទៅប្រាប់ឲ្យផងប៉ុន្តែអត់ជប់កាត់យើងទៅផុតទៅកាត់ទៅក្នុងទៅធ្វើ ឲ្យទៅធ្វើខាងនោះ ទៅ
បាទបាទ តែខ្ញុំ ទាក់ទងនេះទៀតម្ដងទៀតខាង
ថាសូមឲ្យស្ងប់ស្ងាត់ទាំងអស់គ្នា
សូមឲ្យស្ងប់ស្ងាត់ឈប់លឺយឹកយឹកយឹកទាំងអស់គ្នា
បាទបាទ
សូមឲ្យស្ងាត់រៀងខ្លួនចង់ឲ្យថ្នាក់លើគាត់សម្រេចថាម៉េចក៏យើងទៅតាមចិត្តទៅតាមកលងចិត្តតាំងមេខាងនោះតាំងមេខាងនេះ
គឺដែលវាកើតដូចនេះគឺជាថាជាខ្ញុំកំពុងតែនឹងទោសសម្រានេះក៏មាន អង្គភាពសម័យណាគាត់ឡើងមកផ្លាស់ប្ដូរគ្នានេះកពកពេលអាថ្មីមកកពកពេលពោពេលនេះខ្ញុំទឹកទឹកទៅ ចោះទៅ
ខ្ញុំ ខ្លាចចំណុចមួយថាខ្លាចតែពេលខ្ញុំធ្វើការកើត
បាទ
ខ្ញុំនឹងគេដកទៅវិញហើយគេក៏នឹងឡើងកម្លាំង ថ្មីមក
អូ ថ្មីមក
ចឹងគេនឹងយើងក៏នឹងប៉ះពាល់គ្នាចេះណាបើសិនណាខ្ញុំធ្វើការប៉ុណ្ណេះមិនបានគេដកខ្ញុំទៅគ្នាអីគេអុយ អ្នកថ្មី មកទៀតខ្ញុំក៏
មាន មាន ដកគ្នាបាទដក គ្នា
ណា
អ្នកថ្មីមួយយ៉ា
យ៉ា
អ្នកថ្មីមួយយ៉ា។
ទូគាត់ទៅខាងលើទៅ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 ។